สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของเจนนี่ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่ มาพอกันนี้แล้วค่ะกับเจนนี่โจ โชว์แซ่บ
Oh, I've had a heart attack.
<laughs> พ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวเริ่มจะเป็นโรคหัวใจ จะช็อกแล้ว เจนนี่ <laughs> บนพี่น้องมาอย่าเว้าดู เดี๋ยวพ่อใหญ่หัวใจวาย พ่อใหญ่บอกจะเป็นหัวใจวายแล้ว ปีกไก่ค่ะ ปีกไก่ ปีกไก่หมักเบียร์นั่นแหละ หมักไว้เมื่อคืนนี้ ส่วนผักก็มีนี่แหละค่ะ เหมือนเดิม นะจ๊ะ ข้าวเหนียวจ้ะ ตุ่ม วันนี้เจนนี่มี มินิ iPhone รุ่น เอส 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 แปด มาแนะนำจ้ะ เห็นไหม มินิ iPhone รุ่น เอส เอส แปด ฟัง ฟังก์ชันเพียบจ้ะ มาพี่น้อง <laughs> รุ่นนี้ท่าทางจะเผ็ดกว่ารุ่นนั้น มาเด้อจ้า มาเด้อ เจนนี่เอิญทุกคนพี่น้องกินละบ่เว้าดูดอก ว่านี่เว้าดูแล้ว ลองสิ อืม คล้ายๆอันใหญ่แต่เผ็ดกว่า อันใหญ่อันสิบ่เผ็ด อันนี้ไม่มี มีรสเผ็ดน้อยนึง อันใหญ่จะหวานอย่างเดียว <coughs> หวานกรอบ กินคำใหญ่ๆพี่น้องเขาใหญ่ไว้ อืม ผักกาดน้ำ เอฟซีว่าผักกาดน้ำ หินแซ่บกินกับป่นนี่แหละพี่น้อง เราเราก็ได้กินโลด หน้าตามันคือหยา คือบ่เป็นตาแซ่บนี่แหละแต่ว่าแซ่บ สำหรับคนมักหินนะคะ สำหรับคนมักหินหิน ป่นปลาทะเลน้ำลึกน้ำคลุกคลิกพี่น้องน้ำคลุกคลิก น้ำนิดหน่อยอย่างเงี้ยพี่น้อง อืม อืม เคยกินป่นปลาดุกเป็นโตบ่พี่น้อง เฮ็ดน้ำต้มปลาร้าแล้วกัน คืออย่างนั้นนั่นแหละใส่ปลาดุกเป็นโตแล้วใส่พริกป่นลงไปนะ เขาเอิ้นหยังก็เฮ้ยลืมแล้ว <coughs> อืมปลา เว้าละคร <laughs> เว้าละครย้อนยุคยังติดไว้อยู่มุมว่านอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังม่วน ม่วนผู้เดียวนี่ล่ะจ้ะ <laughs> ไปพริกกัน Green chili นะคะมี green chili จะเผ็ดอยู่นะ เปิดซองแล้วก็กินเลย นี่แหละพริกกันนี่แหละ อันนี้เผ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้บ่เผ็ด นี่ <laughs> บอกหลายเทื่อแล้วจะเว้าอีกก่อน อย่าฝ่าเบื่อเด้อ เว้าเรื่องหนัง สมัยก่อนยามกลางคืน ก็อยู่ก่อนเนาะ ส่วนมากกลางคืนจะมีแต่หนังผีละครผี โทรทัศน์บ่มีไปเบิ่งบ้านผู้อื่น ยามกลับเป็นตาย้านตาย้าน บ้านนอกเรา ห้าโมงหกโมงหกโมงแลงกินข้าวแลงน่ะ ทุ่มหนึ่งก็มืดหมดแล้วมืดแล้วบ่มีไฟหยังนำทางบ่มีดอกมืดหมดมืดตื้อตื้อ บ้านเจนนี่ก็ติดวัด ไปเบิ่งหนังผีแต่กี้ปูสมฟ้าฟ้า สางเขียว ห่างมือคิดย้านกลับบ่ได้เฮ็ดจั่งใดน้อ ทำท่าหลับบ้านเพิ่น ทำท่านอนหลับ บ่ย้านบ่กล้าเมือ เพิ่นก็ปลุกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ปลุกเมือบ้านคือเก่า ย่างเมือบ้าน พองสิขี้พองสิเหี่ยวย้านหลาย บ้านติดวัดอีกต่างหาก คนสมัยแต่กี้ปลูกผักไอ้นำรั้วนำสวนก็ปลูกแต่ต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย ลมพัดวือวือใบกล้วยปลิวอยู่เนี่ยต้นกล้วย กูสิย่างพ้นบ่น้อต้นกล้วยบ่กล้าเหลียวเบิ่งฮอดต้นกล้วยพี่น้องก้มหน้าย่างอย่างเดียว ก้มหน้าก็บ่ได้ย้านตำรั้ว กว่าสิฮอดบ้าน บ้านสมัยก่อนกระไดเพิ่นสิเอาเชือกผูกแล้วก็เวลาเวลาเพิ่นนอนแล้วเพิ่นจะดึงโยนออกไปจั่งซี้พี่น้องกันบ่ให้หมาขึ้นมา ย่างเป็นขั้นเงือบกระไดเข้าไปแล้วแล่นขึ้น เหยียบผิด <laughs> เหยียบบันไดผิดย้านหลายมื่นรุยแล้วมันนี่หน้าแข้งนี่เลินหมด อืม เฮ็ดแรงก็บ่ได้ย้านพ่อด่า <coughs> ยามมื้อวัน เสาร์อาทิตย์ เราก็เฮ็ดเวียกแล้วล่ะเดะพี่น้องยามมื้อเช้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วรอบหนึ่ง เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่นั่นล่ะ เอาน้องเอานุ่งแหน่ ตักน้ำตักไฟใส่โอ่ง แล้วหมดทุกอย่างแล้ว ผู้เฒ่าสมัยก่อนนี่เพิ่นตำสาดเนาะ แหย่สาด เราก็อยากไปเล่นตั่วเวียกเราหมดแล้วเนาะ ไปเล่นบัดนี้มันค่ำพี่น้องบ่เมือบ้าน สามสี่โมงแลงมันต้องกลับบ้านแล้วถึงเวลาที่จะต้องไปเฮ็ดแลงเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่แล้วจั่งซี้นะ พ่อแม่มันสิยุ่ง เจนนี่บ่บ่ทันได้กลับติดหนังเรื่องเอ่อ ฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์ <laughs> หนังจีน ท่าเบิ่ง มันก็บ่ายบ่ายหนึ่งบ่ทันค่ำซ้ำ ก่อนฤทธิ์บาทวงพระจันทร์จะมาเราก็ท่าเบิ่งการ์ตูนน่ะพี่น้องเข้าใจบ่ มันจะมีการ์ตูนอ่า นกหัวขวนอันหนึ่ง กับหมี ที่มันจะร้อง เอ่อว่าจั่งใดนะ ตุ๊กต๊อกต๊อกอิหยังก่อนเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้สิล่ะ <laughs> นกหัวขวนน่ะที่มันสับอั่น ต้นไม้แล้วมันจะมีหมีอีกตัวหนึ่งไปนำกัน จำจำเสียงหัวเราะมันบ่ได้ ตายทุกมื้อก่อนที่หนังจีนน่ะเล่น ตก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 เฮ้อนะการ์ตูนเนี่ยการ์ตูนนกน่ะ <laughs> กำลังเบิ่งอันดีดับวงพระจันทร์อยู่ดีๆพ่อแบกค้อนซ้ำพี่ละ ค้อนนี่พี่น้องบ่แม่นแส้เด้ โดดลงเรือนเพิ่นก็บ่ทัน แล่นหนีสู้ตายแล่นโสตายแล่นตีเพิ่นตีอีหลีพี่น้องบ่แม่นตีเล่นๆนี่ตีแบบ บ่สนว่ามันจะถืกไสแต่ฟาดเอาฟาดเอา <laughs> หลบทันก็ทันบ่ทันแล้วก็แล้วแล่นจนล้มหัวเข่านี่เถิกหมดแล่นสั่นอยู่สิล่ะย้านพ่อฆ่า <laughs> แล่นเมือบ้าน ไปลี้อยู่หลังแม่ แม่ก็ห้ามไปอย่าตีห้ามไปแล้วก็บ่ฟังพ่อน่ะ เพิ่นโมโหคือว่าจะโมโหหยังเด็กน้อยเนาะเราก็อยากเล่นแม่นบ่พี่น้องเราก็อยากเบิ่งโทรทัศน์เราถึงเวลาเราเฮ็ดเวียกแล้วแล้วเราก็ไป อายบ่มาเรียกพ่อใหญ่มาให้แล้วบ่มาอาย สิมาเอาอิหยังกับเด็กน้อยเนาะทำไมแต่กี้คือว่าล่ะเด็กน้อยมันรู้จักความพี่น้องเพราะว่าหยังพ่อแม่เพิ่นตีตีอีหลีตีจนแบบ ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดวา ไปลี้อยู่หลังแม่พ่อก็ตีเอาตีเอา ตีก็ตีโพด <laughs> หั้นล่ะลูกกะเทยเป็นหยังลูกกะเทยคือสนิทกับแม่ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าแม่เป็นคนปกป้องลูก <coughs> ถามว่าถามว่าพ่อรักลูกไหมรัก ให้ลูกกะเทยสนิทกับพ่อบ่บ่สนิทคือแม่จ้ะ เรื่องทุกอย่าง กะเทยสิเว้าสู่แม่ฟังหมดแล้วแม่ก็จะเป็นคนรับรู้เป็นคนปกป้องลูกตลอดสำหรับครอบครัวเจนนี่นะคะ <coughs> สังเกตลูกกระเทยเป็นหยังคือฮักแม่หลาย ถามว่าฮักพ่อบ่ฮักเท่ากัน แต่ว่าให้ความให้ความสนิทบ่คือกัน อย่างพ่อเพิ่นเป็นผู้ชายเพิ่นก็บ่สนิทกับเราอยู่แล้ว อืม เพิ่นบ่ได้เอาใจใส่ตรงนั้นนะ จุดเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะ ผู้ชายเนาะ แต่แม่เพิ่นเป็นแม่หญิงเพิ่นให้ความสำคัญลูก จุดเล็กๆน้อยๆ เว้าดู๋แล้วพี่น้อง ตีก็ตีโพด <laughs> ตีคือบ่แม่นลูกเจ้าของ <laughs> เพิ่นตีเราเพราะว่าเพิ่นสอนเราน่ะพี่น้อง สอนอยากให้รู้เวล่ำเวลา <coughs> ถึงเวลากลับบ้านก็ต้องกลับจั่งซี้เนาะ ขนาดพี่ชายเจนนี่ เลิกโรงเรียนแล้วเล่นบอลก็บ่ได้นะจ๊ะ ต้องกลับให้ตรงเวลา กลับบ้านบ่ตรงเวลาพ่อนั่งกินข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะ ไม้ไผ่จักเอาเสื่องไว้ต่อตอนใด ส่ำพี้ ส่ำพี้ แบก <laughs> ฟาดอ้าย ว่าอ้ายบ่รู้จักเวล่ำเวลากลับบ้าน ก็เป็นหยังคือบ่ถาม ก็รู้อยู่ว่าเขา เขาเล่นกีฬานี่ล่ะ แต่ว่าพ่อบ่ให้เล่น เพราะว่าถึงเวลาก็ต้องกลับ เด็กน้อยมันก็ในวัยของเด็กน้อยเนาะพี่น้อง มันก็อยากมีหมู่มีพวก มันก็อยากเล่นแหน่ เล่นเพลินแหน่นิดนิดหน่อยหน่อยจั่งซี้นะ แต่ว่าพ่อเจนนี่โหดอีหลีโหด ถ้าเพิ่นบ่โหดเพิ่นก็ควบคุมลูกยากคือว่าน่ะพี่น้อง ลูกหลายคน สมัยแต่ก่อนลูกเจ็ดคนแปดคนแต่ละครอบครัวเนาะ ลูกหลายมันละมันดูแลยาก มันต้องเฮ็ดแบบว่า <coughs> เชือดลิงให้ เอ่อ <laughs> เชือดลิงให้คนดู เว้าถูกบ่ เชือดไก่ให้ลิงดู อืม พอ <coughs> ใหญ่ขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งก็เป็นเรื่อง สงครามชีวิตโอชิน พี่น้องเอ้ย ไปนั่งไห้นำหนัง <laughs> เจ้าของก็ลำบากอยู่แล้ว แฮ่งไปเบิ่งหนังเรื่องสงครามชีวิตโอชิน แฮ่งไห้ แฮ่งเบิ่ง แฮ่งอีโตนแม่เจ้าของบัดนี้ โอ้ <laughs> ในใจแม่กูจะเป็นคือ คือโอชินเด้อ ในใจก็ <laughs> ความลำบากนะพี่น้อง สิได้เบิ่งอยู่เนาะ สงครามชีวิตโอชินผู้ใดก็ได้ ซามูไรพ่อลูกอ่อนผู้ใดได้เบิ่งบ่ ม่วนคัก <laughs> เน็บลูกไปไปข้างหลังยังสู้เปี้ยง <laughs> ม่วนหนังสมัยตะกี้ <coughs> ก็ม่วนในแบบฉบับของคนบ้านนอกแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม
Oh, shit.
ยี่สิบสามนาทีแล้วพี่น้อง <coughs> ให้มันหมดเนาะ จะปั้นเดียว เอาไว้ก็บ่พออุ่น อืม ปลาที่กินนี่ป่นเป็นปลาทะเลพี่น้อง อืม อืมมันเป็น อืม อืม ข่อยแซ่บปน <laughs> ตกใจบ่พี่น้อง ตื่นเหรอตี้ <coughs> ขอโทษนะจ๊ะ แกล้งคนเล่นเฉยๆ มีความสะใจนิดๆ ที่เห็นคนตกใจ แซ่บกว่าไก่ เค เอฟ ซี ตรงหลายพี่น้อง <laughs> ผมผมจำมาก ขอใช้แค่จบค่ะ อืม เอาละค่ะพี่น้อง เจ้านางแห่งเมืองกรุงย่างสิไปแล้ว พูดดีๆกับเจ้านางนะจ๊ะ ไม่งั้นถูกประหารนะจ๊ะ <laughs> เจ้านางแห่งเมืองกรุงย่างจะไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์พี่น้องจ้าคำพูดใดว่าจาใดเจนี่ว่าบ่สุภาพสมบ่สมควรขอโทษไว้ตรงนี้นะคะพี่น้อง คลิปใดเจนี่ไม่ได้ตอบจะว่ากันเด้อเจนี่จะตอบคลิปต่อคลิปนะจ๊ะพี่น้องคนไหนอยากจะเว้านำเจนี่ก็คุยกับเจนี่ในคลิปมือต่อมือไปเลยค่ะย้อนย้อนย้อนไปเจนี่ไม่ได้เข้าไปตอบอีหลีเจนี่ขอโทษไว้ตรงนี้ละค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เจ้านางไปก่อนจ้า Love you all.